กรี๊ดดังขนาดนี้นี่มารอเจอคุณซีกับน้องนุนิวใช่ไหมครับ อะไรนะ มารอเจอผมด้วย อุ๊ยเขิน บอกตามตรงนะครับวันนี้เนี่ยถือว่าตื่นเต้นมากๆก่อนขึ้นเวที แต่ได้ยินเสียงกรี๊ดดังขนาดนี้หายตื่นเต้นแล้วครับ ขอเสียงกรี๊ดอีกทีได้ไหมฮะ เอาวันนี้ทำงานสุดตัว ก่อนอื่นเลยนะครับกับแบรนด์ The Face Shop นะครับถือเป็นแบรนด์เครื่องสำอางจากประเทศเกาหลีนะครับ อยู่ภายใต้แบรนด์ LG Household and Healthcare นะครับด้วยผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติและถูกสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับเพื่อผิวของคนเอเชียโดยเฉพาะเลย แน่นอนนะฮะว่าพวกเราเนี่ยเป็นคนไทยสามารถใช้ได้ง่าย ๆเลย และที่สำคัญนะครับเขาตอบโจทย์ตอบผิวของพวกเรามากๆ ก่อนอื่นเลยวันนี้ครับขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการ ผมป๊อปปี้รัชพงศ์อนมกิติครับ หรือที่รู้จักในนามว่า เสียงแตกครับ เสียงแตกครับ หรือที่รู้จักในนามว่าป๊อปปี้ขยี้ทุกมุกนั่นเองนะฮะ แต่ถ้าเป็นนามในซีรีส์ก็คือเฟยใช่ไหมครับ วันนี้ถือเป็นบุญสำหรับเฟยอีกแล้วนะครับ กับการที่ได้มาดูแลคุณเหลียนกับหนูเกื้อ เป็นบุญมาก ๆ นะฮะ เอาล่ะ ดังนั้นผมขอบอกแบบนี้ก่อนนะครับ กับแบรนด์ The Face Shop เนี่ย เป็นการเปิดร้านใหม่ที่สยามสแควร์แห่งนี้นะครับ ด้วยพื้นที่ที่ใหญ่มากยิ่งขึ้น มีพื้นที่ในการช้อปปิ้งมากยิ่งขึ้นด้วย บอกตามตรงว่าย่านนี้เนี่ยคือสยาม เวลาคุณคิดอะไรไม่ออก เวลามาช้อปปิ้งทุกสิ่งทุกอย่างถูกรวบรวมเอาไว้ที่นี่แล้ว เราทุกคนวัยรุ่นทุกเพศทุกวัย ถือว่ามีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน แต่เวลานึกอะไรไม่ออกก็มาที่นี่ ใช่ไหมครับ ดังนั้น